สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ นี่ก็เป็น EP 2 ของการตกปลานะครับ เมื่อกี้คลิปนะครับ อยู่ๆก็เด้งออกไปเลยนะครับ อาจจะเพราะความร้อนนะครับ ก็จะมาชมพามาชมการตกปลาโอ้โห เจ้านี้มี4อันเลยนะครับนี่ก่อนครับ โอ้ ก็ เป็นไงเหมือนกีฬาเนาะ ตกปลา ได้พ่องกับครับวันนี้
กำลังลงครับพี่
อ๋อกำลังลงกา
ลงเสียด
อ๋อกาได้เอาตัวเอาอย่างเป็นอาหารอ่ะ
เอาขนมปังขออย่างนะครับไส้เดือนนะครับ
อ๋อเป็นไส้เดือนโอเคค่ะเป็นไส้เดือนแล้วก็เป็นอาหารแล้วก็เพิ่งมาเนาะยังไม่ได้แต่น้องคนเมื่อกี้ได้ไป2ตัวปลาดุกตัวใหญ่ ส่วนมากได้เป็นปลาอย่างครับ
ก็ทุกอย่างนะพี่อย่างนี้นะแต่ว่าเมื่อเราไม่ได้มานะนี่จะเป็นยังไงไม่รู้ครับเนี่ย
โอเคก็เนาะแล้วแต่ดวงด้วยหรือเปล่าครับ ก็น้องคนแรกที่บอกว่าที่ได้เนี่ย คือวันนี้ลมแรงไปนิดนึงนะครับก็ต้องคือโอก็ไม่ทราบนะครับไม่แต่ก็ชอบนะชอบดูนะครับ ไม่ทราบว่าเทคนิคหรือเขาจะมีเทคนิคมีอะไรนะครับมีสภาพอากาศหรือยังไงนะครับแต่น้องคนเมื่อกี้เขาบอกว่า คือวันนี้ลมแรงนะครับ ลมแรงนะครับแล้วก็ถ้าน้ำนิ่งกว่านี้ไม่มีลมก็อาจจะได้เยอะอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่วันนะครับคนที่สองก็บอกว่า อยู่ที่ เพิ่งมาถึงนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้นะครับ ก็มีหลายเจ้านะครับแต่บางเจ้านะคะบางคนก็อาจจะทำงานประจำช่วงกลางวันนะครับกลางคืนก็มาตกปลานะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับในช่วงกลางคืนเราอาจจะทำคลิปนะครับการตกปลาในช่วงกลางคืนด้วยนะครับแต่กลางคืนก็โอจะเห็นช่วงกลางคืนนะครับก็จะเป็นเครื่องมือตกปลาที่แบบว่าทันสมัยนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับเขาก็จะมีแบบหลายๆอันนะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้คนเมื่อกี้นะครับก็ ใช้4อันเลยนะครับเอามา4อันเลยทีเดียว นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ โอ้ ได้พองหรือยังครับ ดู โอ้เครื่องมือทันสมัยมาก มาเมื่อหรือยังครับ อ๋อ ได้พองก่อนอยากหันอ่ะอยากหันที่ได้แล้ว อ๋อเอาไว้ในน้ำก่อน โอเคครับ อันนี้อาหารกับอ๋อเหยื่อ เป็นเบ็ดเนาะ นะครับก็อ๋อนี่นะครับ ที่ได้แล้วก็เอาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ก็อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนเลยหนาว อากาศออกจะเย็นๆสบายนะครับ นี่ก็เป็น ในส่วนของ ริมน้ำปิงนะครับ แล้วในฝากฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นในติดริมน้ำนะครับ ก็จะมีโรงแรมที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลายๆโรงแรม โรงแรมแห่งนี้นะครับ ก็ชื่อว่าโรงแรม X2 นะครับ เป็นโรงแรมใหม่นะครับ ที่เปิดได้ไม่กี่ปีนี้เองนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็ทำเป็นสวนนะครับทำเป็นสวนด้วย แล้วก็ที่เห็นร่มสีแดงนี่ก็คือ ในภาคส่วนของ ร้านกาแฟนะครับ โอ๊ตเคยมาส่งชุดนะครับ แล้วก็แต่งหน้าแฟนซีนะครับเป็นแต่งหน้าสัตว์นะตอนนั้นนะครับ ก็เลยเคย ผู้จัดการโรงแรมนะครับ ได้เลี้ยงกาแฟที่ร้านนี้นะครับ ก็เลยได้เข้าไปนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถมาพักได้นะครับ และหรือสามารถ search ได้นะครับ โรงแรม X2 แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้พักที่นี่เราก็สามารถมาดื่มกาแฟที่นี่ได้นะครับ ราคานี่อาจจะประมาณหลักร้อยนะครับ นี่นะครับสะพานที่เห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือสะพาน อาเมงรายนะครับ ตั้งชื่อตามปฐมกษัตริย์เชียงใหม่ นะครับ ปฐมกษัตริย์ก็เป็นกษัตริย์องค์แรกที่สร้างเมืองเชียงใหม่เนาะ เป็นเจ้าหลวงนะครับ เจ้าหลวงที่ปกครอง จังหวัดเชียงรายในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ ย้ายถิ่นฐานนะครับ มาตั้ง รกรากแล้วก็มาสร้างเมืองผังเมืองใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อครั้นเมื่อประมาณ700ปีกว่าๆที่แล้วนะครับณปัจจุบันนี้ก็ประมาณ730กว่าปีแล้วนะครับ เชียงใหม่ก็ถือว่ามีเป็นจังหวัดที่มีประวัตินะครับล้านนานะครับ ที่ยาวนานมากนะครับ คลิปต่อๆไปของโอ๊ตก็อาจจะเป็นสถานที่เชิงประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ ก็ปะปนกันไปนะครับ เป็น ตาม แบบฉบับของโอ๊ตแล้วก็ ความเป็นวาไรตี้นะครับ แล้วก็ เป็นในส่วนของร้านกาแฟนะครับ เป็นสถานที่เที่ยวรีสอร์ทนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนที่จะดูคลิปใหม่ๆต่อไปได้นะครับ แล้วก็นะครับฝากกด sub ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็จะเดินนะครับ ประหนึ่งว่าเป็นนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ก็จะเดินนะครับไปจนถึงนะครับ คลิปนี้จะเดินชมเมืองนะครับ <laughs> ที่สะพานเมงรายนะครับ จน ไปถึงนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ของโอ๊ตจอดที่โรงน้ำแข็งวังสิงห์คำฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ได้จอดไว้ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินมานะครับ นะครับก็ เดี๋ยวจะพอสไว้นะครับ แล้วก็จะเดินข้ามสะพานนั้นไป นะครับ สะพานเมงรายนี้ไปจนถึงรถมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามีหลายเจ้าหลายคนมากนะครับ ที่มาตกปลา ก็เป็นกิจการที่เป็นที่นิยมของผู้ชายในยามวันว่างเนาะ นายนักหรือยังครับอ้าย ยังไม่ได้เติมกำลังมาล่ะ มีหลายอันเนาะโอ้ฝั่งปุ้นตวย ฝั่งนู้นด้วยนะครับ ก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็มีหลายคนเลยนะครับ ของพี่เขามี4คันนะครับ4คันด้วยแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนจะเป็น เก็บปลานะครับ ถ้าได้ปลามาใส่ตรงนี้แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนครับ นั่นก็จะเป็นอีก โอ้มีทหารด้วยเหรอนี่ใช่ไหม นะครับ ครับวันนี้เชียงใหม่ก็อากาศดีนะครับ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ ส่วนตัวโอ๊ตแล้วนี่ครับ วันนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวนะครับ เป็นวันที่โอ๊ตรู้สึกหนาวเป็นวันแรกในตัวเมืองนะครับ แล้วก็ดูสิครับ ประดับประดานะครับ ไปด้วยดอกไม้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถชมวิวไปด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบเดินนะครับ โอ๊ตขอแนะนำนะครับ recommend เลยว่าในช่วงต้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์ทุกๆเสาร์ที่1ของปีนะครับ เสาร์ที่1ของเดือนมกรานะครับ ก็จะมีเสาร์แรกนะครับ ของเดือนมกราเชียงใหม่ก็จะมีประเพณีนะครับ ก็มีงานกิจกรรมเรียกว่างานไม้ดอกไม้ประดับด้วยนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ ที่ช่างสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นขบวนแห่รถบุพชาติ ด้วยดอกไม้สดนะครับ มีมากกว่า 20 คันนะครับ บางปีก็มีเยอะมากนะครับ 30-40 คันหรือมากกว่านะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นองค์การบริหาร จังหวัดนะครับ ในแต่ละอำเภอนะครับ ทุกๆอำเภอนะครับ มีส่วนร่วมทุกอำเภอเลยนะครับ อำเภอเล็กๆก็จะอาจจะรวมกัน2อำเภอ3อำเภอนะครับ แล้วก็จะมีห้างร้านหรือว่าโรงแรมนะครับ หรือว่าบริษัทต่างๆใหญ่ๆนะครับเขาก็จะมา ร่วมประกวดกันนะครับ ในประเภทมี2ประเภทนะครับ ประกวด ในส่วนของความคิดสร้างสรรค์นะครับ ประเภทความคิดสร้างสรรค์และประเภทสวยงามนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มี โอ้พี่คนนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ในส่วนนั้นนะแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมี Miss International ด้วยนะครับ งานไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วก็ ประกวดต้นไม้ต่างๆนะครับ พืชพันธุ์ไม้นานาพันธุ์นะครับ ดอกไม้ดอกกล้วยไม้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะครับ ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนี้เชียงใหม่ก็ บูมมากเลยนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เป็น high season นะครับ นักตกปลามีอีกแล้วนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ กิจกรรมตกปลาก็เลยเป็นกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมยามว่างอย่างหนึ่งนะครับ ของผู้ชายนะครับ ผู้ชายก็จะชอบตกปลากันเนาะ แล้วก็ นี่นะครับนี่ถึงกับว่ามีเต็นท์นอนเลยนะครับ น่ารักจัง มีเต็นท์นอนที่นี่นะครับค้างคืนที่นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเจ้าของเต็นท์นะครับ ที่กำลังตกปลากันอยู่นะครับ นี่นะครับ เจ้าของเต็นท์นอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตกปลาตรงนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ได้เช่าโรงแรมนะครับ มีกันมากัน3คนนะครับ เมื่อกี้ก่อนที่โอ๊ตจะเดินไปฝั่งนู้นก็ เห็นแล้วนะครับ ตอนที่โอ๊ตมาถึง ตื่นแค่คนเดียวอยู่นะครับ <laughs> น่าจะหลับสบายดีเนาะ จากตรงนั้นนะครับก็เป็น สวนสาธารณะย่อมๆนะครับ ใต้ต้นจำฉานะครับ ใต้ต้นหางนกยูงนะครับ แล้วโอ๊ตเองก็เดินมาตรง โค้งนี้นะครับ เป็นโค้งแปลกๆนะครับ ก็เป็นในส่วนของชุมชนวังสิงห์คำนะครับ แล้วตอนนี้โอ๊ตกำลังจะเดินไปจุดเริ่มต้นที่โอ๊ตจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้นะครับ ก็คือร้านกาแฟ On the Way นะครับ ร้านอาแฟ on the way นะครับ ถนนนี้นะครับก็เป็นถนนฝั่งด้านหน้านี้ก็จะเป็นถนนไปตลาดเมืองใหม่นะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้เรียกว่า ถนนรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งไปทางตรงนู้นนะครับที่เป็นตึก ตึก โรงไม่คอนโดมิเนียมนะครับคอนโดมิเนียมชื่อว่าเอ็มบัสเตอร์นะครับ ที่โอ๊ตอยู่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่มานานแล้วนะครับโอ๊ตเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ที่บอกว่าเคยใฝ่ฝันว่าอยากอยู่บนนั้นนะครับ แต่ก็โอ้โหคอนโดก็ เป็นคอนโดที่แพงนะครับ ราคาขั้นต่ำณยุคนี้ก็ประมาณ3.2 ล้านขึ้นไปนะครับ นะครับ ก็ห้องก็ไม่ว่างแล้วนะครับเต็ม นะครับ ก็สามารถเดินได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าหน้าร้อนนี่ก็คงไม่ไหวนะครับแต่ว่าด้วยความที่อากาศดีนะครับ ก็จะมีรถสัญจรไปมาแล้วก็ด้านหน้านะครับจะเห็นดอยสุเทพได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ดอยสุเทพเนาะ แล้วเดี๋ยวจะยืนตรงนี้แล้วก็ซูมไปให้เห็นว่าดอยสุเทพนะครับในตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ที่ไหนก็เห็นดอยสุเทพได้นะครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับ เห็นแล้วนะครับตอนนี้นะครับร้านนี้เองครับร้านกาแฟ On the way นะครับเป็นร้านประจำของโอ๊ตเนาะ อร่อยยันพวงมาลัยนะครับก็เป็นร้านที่เป็นร้านรถนะครับ นี่นะครับโอ๊ตจะซูมให้เห็นว่าดอยสุเทพนี่นะครับเห็นจริงๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ ก็กินเกือบหมดแก้วแล้วนะครับเดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งไว้ที่บ้านนะครับ ใส่น้ำแข็งที่บ้านได้อีกนะครับ <laughs> นี่นะครับรถคันนี้นะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ